เข้าบ้านปะเอาไปกินในบ้านปะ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 เร็วเร็ว งู เข้าบ้าน เข้าบ้านเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวแม่เอาลงไปให้ปะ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 เดี๋ยวไม่เดียวอยู่ไหน พี่บ๊อบไม่เลียวแล้วพี่บ๊อบ หนู ไม่เลียวนี่เห็นไหมนี่ ตายแล้วนู่นกลิ้งเป็นลูกขนุนเข้าบ้านเลย เร็ว เข้าบ้านได้แล้วยัง จะเข้าบ้านได้แล้วยังเนี่ย ยังใครแม่ยัง อิ่มแล้วยังไม่ได้อีก ดู ดู ลาออกมาทำไมลูก <laughs> ลาเข้าบ้านแล้วลูกเข้าบ้านเร็วเข้าบ้านเร็ว โอ้ยเข้าบ้านเร็ว หนูออกมาได้ยังไงเนี่ย เข้าบ้านเร็วลูกเร็ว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 คนเก่งแล้วพ่อจ๋ายังไม่มา ดูใครแม่มา หนูมาได้ยังไงนี่ฮะ น้าวิ่งหนีแล้วเนี่ย โอ้ยมาเหมาแตงโม หนูมาเหมาแตงโมเหรอลูก พ่อจ๋ายังไม่มาลูกพ่อจ๋ายังตัดหญ้าไม่มาดูใครแม่ฝนตก แม่ขวัญกำลังจะ ล้างจานอยู่ ดู นี่นะคะแม่ ว่ากำลังจะจัดนู่นจัดนี่อยู่จูเข้าบ้าน ไม่เลียวอยู่ไหน หนูออกมาทำไมลูก หนูมากินแตงโม โอ้ยวันนี้ ออกมารอพ่อออกมาเละแตงโมด้วยนี่ค่ะเข้าบ้านปะเอาไปกินในบ้านปะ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 เร็วเร็ว งู เข้าบ้าน เข้าบ้านเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวแม่เอาลงไปให้ปะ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 เดี๋ยวไม่เดียวอยู่ไหน พี่บ๊อบไม่เลียวแล้วพี่บ๊อบ ไปไปเดี๋ยวแม่เอาไปให้เร็วๆไหนไม่เลียวเดี๋ยวหาไม่เลียวก่อนค่ะแม่แม่ โอ้ยแตกหมดแล้วพี่จู หนู ไม่เลียวนี่เห็นไหมนี่ ตายแล้วนู่นกลิ้งเป็นลูกขนุนเข้าบ้านเลย เร็ว นุ่น หนู เข้าบ้านไวไว ไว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 บอกพ่ออีหลีแหละมือนี้เบิ้งเบิ้ง เบิ้งเบิ้ง
Oh no!
โอ้ย ดูสิคะแม่แม่ กินทั้งวันไม่พอเล่นด้วยออกมาเล่นด้วย ป้าป้าแม่เอาเข้าไปให้กินในบ้านอีกป้าลูกป้าเร็วเร็ว เร็วเร็ว จู ป้าป้าป้าเข้าบ้านแล้วลูกเร็ว อู้ ออกมาได้ยังไงนี่ หนูออกมาได้ ออกมาได้ยังไงลูก ฮะ หนูเล่นอะไรของหนูเนี่ยฮะ เข้าบ้านเลยห้ามเล่น เดี๋ยวไม่เลี้ยวเพี้ยเพี้ย ไม่กินห้ามเล่นลูก แม่ไม่เลี้ยวก่อน เพี้ยเพี้ยเดี๋ยวเนี่ยเนี่ยไม่เลี้ยวเห็นไหมนี่ ป้าป้าเข้าบ้านเลยลูกป้า ป้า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  ไม่ได้ เข้าบ้านเร็วๆ เดี๋ยวเอาไปกินในบ้านป้าลูกป้า เร็ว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  พ่อจ๋าดุแน่ โอ้ยอ่ะกินก็กินก่อนถ้างั้น ค่ารอใช่ไหมค่าเสียเวลาหรือว่าอะไร โอ้ย ออกว่าไดไล่ไดนี่ฮะ เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเดี๋ยวข้าวนึง นะพึ่งวิ่งหนีแล้วนะ หนูหนูบอกว่าข้ารอวะลูก วันนี้รอด้วยกินด้วย โอ้ยป้าป้ากินเร็วๆ นี่แหละค่ะแม่แม่ นี่แหละ ดูสิดู ไม่รู้ไม่ชี้ด้วยนะ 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 ป้าป้าเดี๋ยวพ่อก็มาลูกป้า ยังอีกนู่นตัวเองเอากิ้งไปข้างล่างนู่นไปกินเลย ว้าวนี่นี่ไม่เลียวนี่เห็นไหมเพี้ยเพี้ยคนก่อนเบิ้ง เพี้ยเพี้ยคนก่อนไปกินเลยข้างล่างหนุนตัวเองกิ้งลงไปหนุน ไปไปไป เดี๋ยวพ่อมาเนี่ยพ่อกลับมาจะโดนแน่ อิ่มแล้วก็เข้าบ้านนะทีนี้นี่ โอเคไหม อิ่มแล้วเข้าบ้านเลย อ่าอ่าอ่า ข้ารอพ่อจ๋านาน โอ้สนุกใหญ่เลยนะเมื่อกี้นี่สนุกใหญ่เลยเป็นบ้านบอลไปเลย เป็นบ้านบอลไปเลยนะ โอ้ยแม่แม่ยิ่งบอกว่าอย่ากินเยอะอยู่ แม่แม่บอกว่าห้ามกินเยอะหนูอ้วน เอาไปให้แม่วาด้วย กิน เยอะแล้วเนี่ยดูพุง ดูพุงสิเห็นไหมแม่วารอหนุน แม่วาบอกให้จูออกมาเหรออ๋อหนูจะเอาไปฝากแม่วะลูกโอเคเดี๋ยวแม่ใส่ตะกร้าให้แม่วาด้วยหนูกินก่อนนะหนูกินก่อนนะพ่อจ๋า แม่แม่อย่าฟ้องพ่อจ๋านะ ว่าหนูหนูไม่รู้เรื่องนะแม่แม่หนูแค่ออกมาแล้วเห็นมันกองอยู่หนูก็เลยแบบจัด จัดแตงโมให้ ได้ไหมลูก โอ้ย ดุไม่ลงค่ะแม่แม่ดุไม่ลง สับใส่ตะกร้าเยอะๆให้แม่วากับแม่นาด้วย เขามาทวงผลไม้เหรอลูกหนูมาทวงผลไม้เหรอลูก หนูเป็นตัวแทนหมู่บ้านใช่ไหม หนูเป็นตัวแทนหมู่บ้านใช่ไหมลูก ใช่ไหมโอ้หนูเป็นตัวแทนหมู่บ้านก็พ่อจ๋าก็ซื้อไว้ให้หนูแหละลูก แต่หนูอ่ะกินทั้งวันแล้วเนี่ย แล้วหนูจะหายใจออกไหมเนี่ยดูพุง หนูดูพุงดูก่อน หนูดูพุงตัวเองก่อนลูก โอ้ไม่ต้องมาเถียงเลย พุงก็คือพุงนั่นแหละ พุงสามชั้นน่ะ ตัวแทนตัวแทนไม่มาใช่ไหม ดูใครแม่ โอ้ยโอเค กินก็กิน พรุ่งนี้ค่อยลด พรุ่งนี้ค่อยลดก็ได้น้ำหนัก กินตั้งแต่เช้ารอบเช้าก็ตะกร้าใหญ่ตะกร้าหนึ่งแล้วเนี่ย ดู ดูเขียว อย่าฟ้องพ่อจ๋านะแม่แม่จูจูแค่ออกมารอพ่อจ๋า โอ้หนูออกมารอพ่อจ๋าแล้วลูก โอเค ไม่ฟ้องก็ไม่ฟ้อง จะบอกว่ายังไงดีล่ะบอกว่าพี่หลอดเล่นดีไหม บอกว่าพี่หลอดทำเนาะบอกว่าพี่หลอด วิ่งไล่หนูหนูก็เลยตกใจอย่างนี้ไหม โอเคเปล่าระวางแผนกันก่อนก่อนพ่อจ๋าจะมาเนี่ย แตงโมกระจายขนาดนี้เราต้องวางแผนกันก่อนนะ บอกแม่แม่ เอฟ ซี ก่อนว่าว่า ว่าว่าเราบอกบอกพ่อจ๋าว่าพี่หลอดทำนะคะแม่แม่ <laughs> หนูแค่รับเหมา ดูโอ้หนูรับเหมาแล้วลูกดูสิ อะไรเนี่ย เด็กดื้อ กินให้หมดเลยแล้วก็เข้าบ้าน จะไปไหนอีก น้าพึ่งวิ่งหนีเนี่ย กลัวพุงย้วยๆเนี่ย ไปละป้าป้าป้าเข้าบ้านอิ่มแล้วยัง อิ่มแล้วยัง อิ่มแล้วก็เข้าบ้านปะ ป้าป้าเอาไปให้แม่วาด้วยปะ เข้าบ้านได้แล้วยัง จะเข้าบ้านได้แล้วยังเนี่ย ยังใครแม่ยัง อิ่มแล้วยังไม่ได้อีก ดู ดู แตงโมหมดกองเริ่มเทิมแล้วยังเข้าไม่เข้าบ้านอีกดู พอดีแหละรอพ่อจ๋าเก็บหลักฐานตรงนี้เลยเนี่ยหลักฐานคนนี้แหละ คนนี้แหละพ่อจ๋านี่แหละตัวแดงๆนี่แหละ คนนี้เลยเนี่ย เนี่ยเก็บหลักฐานไว้เรียบร้อยแล้วดูพุง มีหลักฐานเป็นพุงย้วยๆนี่นะคะแม่แม่ ให้กินอิ่มแล้วก็ยังไม่ยอมเข้าบ้านดูดู หลักฐานก็คือพุงที่แบบปริ้นออกมาแบบนี้นี่เอง คือแตงโมอยู่ข้างในหมดแล้ว ดู แม่เก็บหลักฐานหลักฐานไว้เรียบร้อยแล้วนะ นี่แหละ เอาไว้มัดตัวผู้ต้องหา ผู้ต้องหาวันนี้ อันนี้คือผู้ต้องหาวันนี้นะคะแม่นี่ คนนี้เลยนี่ ดูสิดูพุง สาม ผู้ต้องหาทำไมน่ารักจังเลยเนี่ย จับลงหรือเปล่า ฮะ ทำไมผู้ต้องหาน่ารักจังเลย น่ารักเกินไปมุ้ยแม่วาเรียกแล้วลูก ป้าป้าแล้วเข้าบ้านแล้วก็เอาไปให้แม่วาด้วยปะ หลักฐานแค่นี้พอที่จะมัดตัวผู้ต้องหาได้แล้วนะคะแม่ตัวแดงๆตรงนี้แหละ นี่เลยนี่ ไม่ต้องมามอง <laughs> พอแล้ว นู่นยัง ยังไม่เสร็จอีกยังไม่หมดอีกยังไม่จบกับแตงโมอีก ไปอีก เดี๋ยวไม่เลียวก่อนเนี่ย